มันตกให้ฮ้อนเนาะ
สวัสดีจ้า มาแล้วจ้ากินก๋วยเตี๋ยวจ้าก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะจ้าเส้นเล็ก ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กต้มยำ เป็น ฝนเอาเป็นหมูนะจ๊ะ ฝนไม่ได้ทำเองนะจ้า <laughs> ฝนสั่งเอาจากรถ รถปอกๆคนมาขาย
กินก๋วยเตี๋ยวแล้วมื้อนี้
ก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วจ้ะง่ายๆมันฮ้อนแฮงแต่ไม่รู้จะเฮ็ดอีหยังกิน ง่ายๆเลยมาเด้อจ้ะ ไม่ค่าปรุงให้ฝนได้เนี่ย ไม่ค่าปรุงให้ฝน
แซ่บบ่
จากต้องร้องไปยอมมาสิมึงเด้อ ไปเลยจ้ะ <laughs> อุ้ยแมงวัน
แม่ค้าปรุงสิแซ่บกว่าแม่ค้าปรุง
<laughs> ให้ค่าปรุงก็สิแซ่บจ้าสันปยอมว่า ก็ต้องซิมสิ ขอซิมหน่อยนะคะมาเด้อจ้า กินอ่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำฝนนะจ้าแม่พ่อนะจ้าพี่ พี่น้องนะจ้าคุณป้าคุณน้าคุณอาลูกๆหลานๆ เป่ากัน อืม
แซ่บ
อือหือ
คันบ่ใส่น้ำส้มหลาย ก๋วยเตี๋ยว
ใส่ได้เยอะแมงวันตอมตา
ถ้าใส่น้ำส้มหลาย
อร่อยอ่ะ
ก็บ่แซ่บ
มาละ ไอเอื้อยจ้ะมาเด้อ เพิ่นเอิ้นครบไปดอก อืม เอาละกินอีก
อิ่มแล้วสองถ้วยแล้ว
พยายามกินสองถ้วย ฝนกับสองถ้วยเลยจ้ะเนี่ย อืม มันฮ้อน มันนี่ฮ้อนอุบาทจ้ะเมื่อวานนี้ฝนตก ฝนตกยังแมลง แต่มันนี่ฮ้อนแฮง
ฮ้อนคัก
อืม อืม เรื่องซุ่มซ่ามก็ยกไอ้ฝนแล้วเนาะ <laughs> อืม
<laughs> เก่าเมื่อวานเป็นตุ่ม
มาเปิดพุงให้กันเบิ่งจังไดเลยนะ
เมื่อวานเนี่ยเป็นตุ่มเลย <laughs>
หมดกัดพุงจ้ะ
อืมหมดกัด มันร้อน
มันหอนหมดแล้วมากัด
อืม
<laughs> เออหน่อย
หนาวมันก็กัดหมดนั่นน่ะ <chuckles>
นั่นมา ไม่ได้เรียกงานได้หรอจ้ะ
อืม
ลูกชิ้นจ้ะ อืม ดีตรงที่ว่าลูกชิ้นมันแซ่บเลยนะ
อืม
ลูกชิ้นใช้ได้เลยจ้ะ
คันลูกชิ้นแซ่บก็แซ่บ
อืม รอบที่แล้วที่ฝนกินน้ำตกนะจ๊ะน้ำตกกับแซ่บจ้ะ เอาหมูน้ำตกที่ฝนใส่รวมมิตรนะ
อืม
น้ำตกแซ่บวันนี้ฝนก็เลยลองกินต้มยำดูว่าอร่อยไหม เมื่อกี้เห็นไอ้น้องนุกกินเย็นตาโฟ
อืม
น้ำสั่งเบิดมันกับประมาณน่ะ ก็เลยได้มาสั่งสั่งไว้ให้เพิ่นแล้วจ้ะจะเป็นอ่ะเส้นเล็กหมูน้ำตก เพิ่นเราอยากกินเย็นตาโฟจ้ะ
ได้ได้เอาไป
ป้าย้อมก็เลยเอาเงินให้เพิ่นไปซื้อใหม่
<chuckles> ยายก็ได้ได้สัตว์สองถ้วย
อืม
<chuckles>
ซื้อไว้เพิ่นแล้วใส่ถุงใส่ถุงไว้เพิ่นเส้นเล็กหมูน้ำตก ทั้งหลานทรายพร้อม วันนี้เพิ่นมามันบ่ถูกใจเพิ่น มันก็มีอ่าเส้นหมี่มีเหลืองนะจ๊ะมันก็บ่เอาอีก กินน้ำตกว่าซั่นเอ้ยจะกินอย่างก็เย็นตาโฟ
จะฝนจะโฟ
สีชมพู
อันนี้เก็บไว้บ่
ฮะ เก็บไว้ เก็บไว้คูปอง คูปองซื้อสามสิบบาทหนึ่งถ้วยได้หนึ่งคูปองบอกเพิ่นให้หยังเพิ่นอยู่ไกล <laughs> อือหือ กากหมูจ้ะ อืม
ถือเย็นตาโฟไปทั้งพุ่นติ
อืม
ไม่ได้มานี่
นะคะหมู
อืมใส่ถ้วยโฟมเนาะ
อืม แซ่บจ้ะ ขนาดฝนบ่ค่อยหิวข้าวเลยนะ ยังรู้สึกอร่อยเลยคันหิวข้าวนี่จะแซ่บแฮง
ก๋วยเตี๋ยวแล้วแซ่บ
ก๋วยเตี๋ยวแล้วแซ่บ ปลาย้อมแซ่บบ่แซ่บปลาย้อมกินสองถ้วยอะจ้ะ ปกติปลาย้อมบ่กินหลายปานนี้นะ
กินถ้วยเดียวเนาะ
อืม
ถ้วยเดียวกินถ้วยเดียว
มาละ สดน้ำนะ
สดดังดีแท้
ค่ะ
สดดังดีแท้
น่าช่วยหน่อย
สดเป็นแต่แซ่บเลย
พออยากเอาลูกชิ้นอีกไหมคะ
ไม่เอาแล้ว จากลูกเลย
ลูกน้ำบอยู่เนาะหกว่ามันหก สามสี่ห้า
ถ้วยละถ้วยละสี่
ห้ามั้งห้าหก ถ้วยละสาม
ถ้วยสาม
ถ้วยปลาย้อมมาสี่แต่ว่าถ้วยอีกถ้วยหนึ่งมันสาม เจ็ดลูก
กินลูก แซ่บทุกลูกเลยเหรอ
อ๋อมา จังไดวะ ตัดถูกๆได้ละ
แซ่บสุลูก
ของหนูก็แซ่บเป็นบางลูกอะ ลูกชิ้นอะไรลูกชิ้นอร่อยเป็นบางลูก คนมีเกี๊ยวกรอบ ปลายอม เกี๊ยวกรอบ กรอบแต่ไม่มีน้ำจิ้มนะ
อ๋อ เออเออ ซื้อทอดให้น้องนกกินอยู่
อืม
มันอยาก
อืม แล้วถ้าเกิดมีน้ำจิ้มอ่ะ น้ำจิ้มไก่ก็ได้อร่อย เนี่ยเขากินกับเย็นตาโฟเนาะ
เป็นนั่นห่ออีหยังว่าให้มัน เขียวแดดเขียวคืนไปยัง
หืม
หลานกับยา
ลูกน้ำจ้ะ
หลานกับยาเอา
บอกอีหลามากินก๋วยเตี๋ยวไหม เตี๋ยวพี่นกน้องนกจนบ่กิน ซื้อไว้ในมันมีสามถุงมันเนี่ย
เดี๋ยวให้มันไปถุงหนึ่ง
แบ่งกันกิน <laughs> อืม จ้ะ มาเลยจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวปักๆมันจะมันแซ่บอยู่ ที่เป็นแฮกเอ่อเห็นรถขาย อืม มันในฝนหอนแฮง มันหอนคักอีหลีเลยจ้ะ ฝนยืนถ่ายก๋วยเตี๋ยวอยู่ฝนมามัน เอ้า ว่ามันสิแหม ไขมันละลายว่าซั่น อยากโดดน้ำนะ
ร้อนเนาะ
อืมโดดอยู่องค์ในองค์เขาเนี่ย องค์แดงอะจ้ะ <laughs> องค์มังกรเราเนี่ย โดดลงไปก็สิขึ้นบ่ได้จังว่าละวะ มันพอดีก็โตเลย
อ่า
หนูจะตายให้ได้
แดดอะไรร้อนร้อน
อืม
กวนว่าอยู่กรุงเทพก็ร้อน
อืม
ว่าซั่นร้อนคัก
ต้องร้อนจับตา
แต่กรุงเทพวานโทรมา
อืม
ร้อนคักขนาดยายซั่น โอ้ยนี่ก็ร้อนคือกันล่ะอีหล่าซั่น <laughs> แต่ว่าฝนตกมาก็หยุดไปบ่หั้นเลยว่าจั่งซี้
โอ้มันนี่สุดๆเลย ตกกระซัง
น้ำไหลเข้าบ้านซั้นดอก <laughs>
ตกกระซังถอนนะจ๊ะนะตกเราสิมาฮ้อนปะเนี่ย
ตกแล้วก็ร้อนคือเก่า
อืม ฮ้อนก็เก้าอีกฮ้อนก็มือที่บ่ได้ตก น้องนกจ้ะ
บ่คุก
อืม โอ้ยตายตายตาย
ร้อนแล้วคันคายอยู่นี่
อืม
คันนำตัวนำขา นำแขน
ยังแต่เครื่องหน่อยๆจ้ะ มันจะเนื้อหมูเมื่อหมูสับดูของรางเต็มไหมเครื่องทั้งนั้น อืม
ฮ้อนบ่ไหวติ
อืม คนห่อนกับคนไม่ไหว กำลังสิตะบาแตก <laughs> ถัดไปเขาแทรกตอนนี้ไปแล้วจ้ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้ะ
ไฟก็แสบเพราะมันร้อนปานนั้น
ถัดไฟเขาแทรกแล้ว